สวัสดีค่ะ มาเรียนรู้ Design Thinking กับครูเจี๊ยบกันนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนรู้ในหัวข้อ Creative Problem Solving Creative Problem Solving การแก้ไขปัญหาอย่างสร้างสรรค์ คือ กระบวนการคิดรูปแบบใหม่ๆ ที่จะทำให้ปัญหาที่เกิดขึ้นในปัจจุบันไปถึงเป้าหมายที่ต้องการด้วยวิธีการหรือเทคนิคต่างๆ ที่สร้างสรรค์ต่างจากเดิม ซึ่งมีด้วยกัน ห้า วิธี ไปดูกันเลย
ขั้นตอนที่หนึ่งค่ะ คือการเข้าถึงปัญหา การเข้าถึงปัญหานั้นนะคะ เป็นการทำความเข้าใจในสถานการณ์ที่เจอกับปัญหาอย่างละเอียดค่ะ เพื่อที่จะเตรียมความพร้อมในการดำเนินการขั้นตอนในกระบวนการการแก้ปัญหาที่เป็นระบบและมีประสิทธิภาพค่ะ ขั้นตอนที่สองนะคะ คือการคิดวิธีการแก้ปัญหา การคิดวิธีการแก้ปัญหาก็คือเป็นการคิดวิธีการแก้ปัญหาที่ไม่มีการตัดสินว่าอะไรถูกหรือผิดนะคะ ช่วยสร้างบรรยากาศที่เปิดกว้าง กระตุ้นความคิดสร้างสรรค์ ซึ่งจะส่งผลให้การแก้ปัญหาเป็นไปได้อย่างเป็นระบบและมีประสิทธิภาพมากขึ้นค่ะ ขั้นตอนที่สามนะคะ เป็นการเลือกและการเตรียมการ การเลือกและเตรียมการเนี่ยเป็นขั้นตอนที่สำคัญในการที่จะทำให้เราเนี่ยค่ะมีการแก้ปัญหาได้อย่างมีประสิทธิภาพ และช่วยลดความไม่แน่ใจที่เกิดขึ้นนะคะ ในขณะที่เราทำการแก้ปัญหาอยู่ สี่นะคะ เป็นการวางแผนการแก้ปัญหา การวางแผนการแก้ปัญหาเนี่ยจะช่วยให้เราเนี่ยค่ะมีทีมนะคะ มีทีม แล้วก็มีทิศทางในการทำงานที่ชัดเจนในการดำเนินการนะคะ แล้วก็ทำให้เราทราบถึงทรัพยากรที่มีอยู่ว่าเรามีอะไรบ้างนะคะ รวมถึงการตระหนักถึงข้อจำกัด แล้วก็เงื่อนไขที่จะส่งผลให้การดำเนินการนั้นๆเนี่ยค่ะ ทำให้เรามีกระบวนการในการแก้ปัญหาได้อย่างมีประสิทธิภาพและคุ้มค่า ขั้นตอนที่ห้านะคะ ขั้นตอนนี้เป็นขั้นตอนสุดท้ายแล้วนะคะ สำหรับการแก้ปัญหาคือการลงมือปฏิบัติค่ะ การลงมือปฏิบัติก็คือการเผชิญหน้ากับปัญหานะคะ เป็นขั้นตอนนะคะ ตามลำดับความสำคัญที่จะช่วยให้บุคคลเนี่ยค่ะ สามารถตรวจสอบแล้วก็ปรับปรุงกระบวนการแก้ปัญหาในทางที่เหมาะสมได้ โดยเราจะเน้นการสังเกต การปรับปรุง การเสริมแรงตนเอง เพื่อที่จะให้กระบวนการในการแก้ปัญหาเนี่ยค่ะ เป็นไปได้อย่างมีประสิทธิภาพและมีประสิทธิผลนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ การ เรียนรู้นะคะ ในเรื่องของการแก้ปัญหาอย่างสร้างสรรค์ก็มีด้วยกัน ห้า ขั้นตอน ไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ อย่าลืมติดตามกันด้วยนะคะ